ทางหน่วยบัญชาการปราบปรามสกัดกั้นยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ได้ตรวจสถานประกอบการขนส่งโลจิสติกส์ 3 อำเภอชายแดนในจังหวัดเชียงใหม่ป้องกันการลักลอบขนยาเสพติดในพื้นที่ค่ะ ทางด้านของพลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการปราบปรามสกัดกั้นยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์หรือนบยส.35 ค่ะได้สั่งการให้หน่วยลงพื้นที่ชายแดน 3 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่อำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการและอำเภอฝางเพื่อตรวจสถานประกอบการขนส่งโลจิสติกส์ตามมาตรการป้องกันตรวจสอบพัสดุหรือบุคคลต้องสงสัยของขบวนการลักลอบขนส่งยาเสพติดผ่านระบบขนส่งโลจิสติกส์พร้อมตั้งเพิ่มช่องทางนะคะในการแจ้งเหตุสงสัยแก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเมื่อมีเหตุต้องสงสัยขณะเดียวกันได้ให้เจ้าหน้าที่ตามจุดตรวจจุดสกัดเพ่งเล็งสุ่มตรวจรถตู้ทึบที่ขนส่งพัสดุและรถบรรทุกผลผลิตทางการเกษตรโดยให้บันทึกสถิติข้อมูลของรถบรรทุกต่างๆที่ผ่านจุดตรวจไว้ค่ะเพื่อเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ประเมินการขนส่งตามเส้นทางด้วย
ทั้งนี้ นบยส.35 ก็ได้มีมาตรการป้องกันสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดในห้วงเทศกาลปีใหม่ โดยบูรณาการกำลังหน่วยที่เกี่ยวข้องโดยเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวน เฝ้าตรวจในเขตชายแดน สุ่มตรวจรถที่ส่งพัสดุและผลผลิตทางการเกษตร พร้อมกับตรวจสถานประกอบการขนส่งโลจิสติกในพื้นที่อำเภอชายแดน เพื่อให้การป้องปรามมีประสิทธิภาพที่มากยิ่งขึ้นค่ะ
เรียกว่าแบบมีการเข้มงวดเลยนะมีการแบบนับสถิติด้วยนะว่ารถ่คันนี้เนี่ยผ่านมาแล้วกี่ครั้งเผื่อจะได้แบบเอามาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะว่าน่าสงสัยหรือเปล่านะ
ค่ะ ใช ใช่แล้วค่ะ ค่ะ